อยู่ บ้านอยู่ตรง
แถวนี้เหรอ
อยู่หลังมหาลัยเนี่ยอยู่บ้านโพครับ
ค่ะเบิ่งคลิปอยู่เป็นแฟนคลับอยู่
อ้าว แล้วทำไมจำผมได้อะ
โอ้ยไปจำได้เนาะของเบิ่งประจำ
บ้า ถ้างั้นเอาเคฟหน่อยอุดหนุน อุดหนุน FC หน่อยครับ นี่นะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ร้านมุกเคฟนะครับ ปิ่นมุกเคฟนะ มา เจอ FC นะครับที่หน้ามหาลัยอุบลนะครับ เส้นนี้ไปเดชอุดมนะครับ เส้นโน้นเส้นโน้นไปวารินชำราบไป ตัวเมืองอุบลนะครับอันนี้คือมหาลัยนะครับมหาลัยอุบลราชธานี เดี๋ยว ไปสัมภาษณ์ FC ก่อน FC ไม่รู้หรอกผมรู้ว่าผมอยู่แถวนี้
ไม่รู้ว่าอยู่นะ
ผมอยู่เนี่ยบ้านโพหลังมหาลัยอุบล3 กิโล นะ เจอผมที่ไหนเห็นผมที่ไหน
เอ้าก็อยู่ในคลิปไง
ในเฟซเหรอ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
มักมองไหนเอามักมองไหน
โอ้
พ่อกล้องมันไม่โดน
ขึ้นเว้าไอ้เอียงก็
ก็ยังก็
ไอ้ที่ มันมีแต่คติสอนใจหลายๆอย่างอะนะ
อ๋อ <laughs> นี่ก็เตะตอนใจ
เออ ชอบอยู่
<laughs> ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวอุดหนุน แม่ค้าหน่อยนี่อุดหนุน FC นะครับ เพื่อนๆนะครับถ้ามาหน้ามหาลัยอุบลนะครับ อย่าลืมเคฟร้านนี้นะร้านแม่มุกใช่ไหมครับ ปิ่นมุกเคฟนะครับปิ่นมุกเคฟนี่นะครับ อยู่หน้ามหาลัยอุบลนั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับขออภัยก็นักศึกษาเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับคือมหาลัยอุบลราชธานีนะครับ นี่เป็นไงครับ วันนี้พาอาปิ่นมาซื้อของ แม่เอาของวางไว้ก่อนก็ได้มั้ย เห็นผมแวบก็จำได้เลยเหรอ จำแสดงว่าดูบ่อยแล้วถึงจำได้เนี่ย
ประจำเลย
ดูประจำ คลิปอาปิ่นก็มีนะคลิปอาปิ่นนะ อาปิ่นกมลทิพย์อ่ะ
แต่เห็นคนเดียวกัน
ฮะ
ยังอยู่เด้เห็นเป็นครูโอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่กับ FC นะครับ อยู่หน้าร้านนี่หน้าร้านยาเนี่ยนะครับ นี่หน้ามหาลัยอุบล เดี๋ยวแม่ต้องแนะนำแม่ ต้องแนะนำไอ้นี่หน่อย แนะนำเฟซแม่ ฝากติดตามอาปิ่นด้วยนะครับ ชื่ออาปิ่นกมลทิพย์นะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ นี่ โอเคครับวันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ